สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเชียสิพาไปตามแนวทางเลขล่างของพ่อชลบุรีนะคะงวดว่าหันพ่อเพิ่นเข้าหลักสิบคือ2นะคะท่านผู้ชม เลขดับเอาอยู่นะคะ ปีนี้ขอมาแล้วเอาอยู่2งวดติดแล้วค่ะ เลขดับที่ว่าดับคู่หลายๆค่ะ ส่วนเลขดับนี่ น้ำเชียอาจสิเว้าตั้งแต่ ต้นคลิปเลยเด้อค่ะว่า ให้เฉพาะ FC ที่เพิ่นมักเลขดับค่ะ ถ้ามันดับบ่อยู่เพิ่นก็จะบ่ได้โทษเซียน เพราะว่าเพิ่นขอค่ะท่านผู้ชมค่ะ ส่วน FC ที่บ่เคยมักเลขดับอยู่แล้ว เลขดับไม่มีในกองฉลากค่ะ ให้เพิ่นเบิ่งแต่เลขเกิดไปเด้อค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าเพิ่นดับบ่อยู่แล้ว FC ผู้ที่เพิ่นบ่มักเลขดับอยู่แล้ว เพิ่นจะบ่ได้โทษเซียนค่ะบ่ได้โทษทางช่องค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาแจ้งกัน ตั้งแต่ ต้นคลิปเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ ถ้าผู้ที่เพิ่นมักบ่มักเลขดับ แต่เพิ่นแห่งเชียร์ ก็ขึ้นอยู่กับดวงของ FC คือกันค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ เอา ก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของพ่อชลบุรี ขอบคุณแนวทางพ่อเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังพ่อกันเลยเด้อค่ะ
ฮัลโหล
พ่อสวัสดีค่ะ ค่ะ เป็นจั่งใดไคไปพ่อทางผุนหนาว
บ่หนาวละเย็นๆซื่อๆหน่อยๆซ่าๆนะ
แต่ว่าก็ยังมีเย็นอยู่ดีเนาะพ่อ
แม่นแม่น
ค่ะ ท่านได้เข้าหน้าฮ้อนปานใดค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอาพ่อคลิปนี้เป็นเลขล่างนะพ่อ
เลขล่างจ้ะ อ้าว
ค่ะ เลขล่าง เอาเลยพ่อหลักสิบล่าง
เอาเลขติดล่างก่อน
เลขติดล่างค่ะ
จังใดก็ต้องมี ขาดห้าตัวนี้บ่ได้เด้อ
เดี๋ยวนะพ่อ เลขติดล่าง
012
012
34
34 ค่ะ กอดกัน
ซื้อหยังก็ได้ ซื้อหยังก็ได้ ให้มันอยู่ในห้าตัวเนี่ยเด้อ
มันกอดกันบ่พ่อ
กอด กอด
ค่ะ
อ้าว 10 ล่าง
10 ล่างค่ะ
10 ล่าง 123
123 ค่ะ ตัวประกบค่ะพ่อ
ก็แพ้ละ
ค่ะ เอาเลยพ่อ
เอาสองตัวเลยนะ สองตัวเลยนะ
ค่ะ
34 35 38
34 35 38
17 18
17 18
แล้วก็27ตัวนึง
แล้วก็27ค่ะ เน้นบ่พ่อมื้อนี้งวดนี้
วันนี้ว่าเนี่ยนะ
งวดนี้ว่าเน้นค่ะ
มันเป็น
ค่ะ เอาพ่อบานี้ เลขไม่น่าลงทุนค่ะ
อ๋อล่างนะ
ค่ะ
5665
5665
5775
5775
5885
5885
5995
5995
6776
6776
6886
6886
6996
6996
7887
7887
7997
7997
8998
8998
556677
556677
8899
8899โอ้บ่มีตัวน้ำเสียมักเลยค่ะท่านผู้ชมบัดนี้
<laughs>
โอ้แต่ว่าว่าหันพอสนะเด้อค่ะน้ำเสียมักบ่ออกอีหลีเลยเลขหลังน้ำพอนี่ค่ะ
1991กับ2992เนาะ
จ้าแต่ว่า
<laughs>
งวดนี้บ่มีตัวมักเลยพ่อมีแต่ตัวสูงๆเลขดับสูงเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นไอ้ที่ซื้อยังไงได้ข้างล่างไอ้ไม่ติดไอ้0
ค่ะ
1 2 3 4เนี่ย
01234ค่ะพ่อ
อืม
เอาแต่ 2 มกรามาเลขติดอันหาตัวนี่เข้าบ่พ่อ
โอ้ยมันเข้ามาสัก50-60 งวดแล้ว
โอ้ค่ะแต่กอดกันนี่เด้พ่อ
ก่อนจะมี
ค่ะ ต้องมีให้เห็น1ตัวหรือ2ตัวเด้อค่ะท่านผู้ชม0 1 2 3 4ค่ะ เลขหลักสิบเด้อค่ะหลักสิบ หลักสิบ1 2 3ค่ะ1 2 3งวดว่าหันพอเข่า2เด้อค่ะ งวดนี้บ่เน้นค่ะเอาพ่อวันนี้น้ำเชี่ยกสิทาเลขสุด3ตัวพออีกโค้งสุดท้ายเด้อพ่อ
เออ26เด้อ
ได้ค่ะพ่อ
โอเค
ค่ะเอาน้ำเชี่ยรบกวนพ่อซ้ำนี่ขอบพระคุณพ่อหลายๆสวัสดีค่ะ
โชคดีโชคดี
เอาค่ะท่านผู้ชม หลักสิบล่างเนาะ
แม่น
ค่ะงวดว่าหันเข่าเด้อค่ะตัวประกบลุดค่ะตัวประกบลุดค่ะ เลขดับเป็นยังไงเถ่า
ผ่านครับผม
สองงวดอะที่ปีใหม่มาเนี่ย
ครับ
ค่ะ ผ่านค่ะท่านผู้ชม ย้ำให้เฉพาะ FC ที่เพิ่นขอมาเบิ่งเด้อค่ะถ้า FC บ่มักเลขดับให้เบิ่งชุดนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมนี่เลขติดล่างงวดนี้ให้เลขติดล่างพร้อมค่ะเลขล่างต้องอยู่ในนี้ค่ะ0 1 2 3 4ค่ะหลักสิบก็อยู่ในนี่ละพอดึงออกมาแล้ว1 2 3ค่ะหลักสิบค่ะ2ตัวล่าง3 4 3 5 3 8 1 7 1 8 2 7งวดนี้ไม่เน้นนะคะท่านผู้ชมงวดนี้บ่เน้น เท่าว่าถิ่มจักเถี่ยเนาะ
ครับ
2เง่ามาตั้งแต่เดือนธันวาพุ่นเด้2เนาะ
แม่น
เดือนธันวามาค่ะท่านผู้ชมมกรา2เดือนดีมากค่ะ2เดือนดี แต่ว่าปีที่แล้วนั้น มี9มี7มี6เดินดีปี67มาเบิ่งปีนี้แล้วค่ะปีนี้นี่9นี่เดินดีเด้อค่ะท่านผู้ชม
9กับ2ละคู่กันมาแล้ว
9กับ 2 บ่เท่า
ครับ
9กับ2มาแล้ว7ก็มีแล้วเด้อเท่า7ก็เริ่มทำงานแล้ว
แม่น
ค่ะ9กับ2 1ก็คือกันเนาะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเอามาดูเลขดับเด้อค่ะบัดนี้ เลขดับน้ำเชี่ยบ่ได้อ่านให้ FC แคปเอาเด้อค่ะเพราะว่าอ่านไปแล้วก็พอเนาะ
ครับ
ดับสูงดิเถาะ อันนี้ยังมีแบบว่า0
มี0มี1มี2ปนอยู่อันนี้เลขสูงหมดเลย
มี สูงสตาร์ทเริ่มหาดิเถา
แม่นหาขึ้นไปเลย
หาขึ้นหาเก่าเลย แคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชม นี่สรุปให้เบิ่งค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม ส่วนเลขบนน้ำเสียปล่อยไปแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขบนปล่อยไปแล้ว นี่ค่ะท่านผู้ชมเลขบน เทีย FC เพิ่นบ่เห็นเนาะ
ครับ
2งวดติดแล้วเด้อค่ะ2งวดติดแล้ว นี่
เลขวิ่ง
เลขวิ่ง2งวดติดแล้วค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็2งวดติดค่ะ นี่นะคะ แคปหน้าจอแล้วค่ะท่านผู้ชม เลขบนและเลขล่างค่ะเดี๋ยว เพิ่นมีเลขดับบนน้ำเชี่ยบ่เอาเด้อค่ะบ่เอาตลาดพ่อย่านทั่วค่ะ
ครับ
เลยสิให้อูน้ำชัยค่ะ
ดับบนเนาะ
ดับบนใหญ่ใหญ่กว่านะ
หลายให้กัน
หลายจังสี่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะเพิ่นว่ามันอยู่ดีค่ะ
ครับ เลขอันพอบางพี่กับพอนนทบุรีเลขดับอูน้ำชัยลงเลยเด้อครับผม
ค่ะ ค่ะ อูน้ำชัยลงแล้ว
ครับ
เอาคลิปต่อไปแล้วค่ะ เข้าหลักสิบเด้เฒ่า
เลขบนแม่ศรีนวล
ค่ะ เลขบนเลขล่างแม่ศรีนวลเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ล่างพ่อค่ะ หลักสิบ หลักสิบงวดว่าหันพ่อเข้าเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขดับ บ่มีโตน้ำเชียร์มักเลยค่ะท่านผู้ชมอยู่นี่ค่ะ ดับหลายเนาะค่ะท่านผู้ชม ดับหลายแต่ว่าเพิ่นก็เอาอยู่ค่ะ เพิ่นก็เอาอยู่ ปีที่แล้วนาเพิ่นจะพลาดหว่างสองสามงวดเด้อค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าพ่อเพิ่นว่า ปีหนึ่งมันพลาดแค่งวดเดียวหนึ่งน้ำเชียร์ จั่งใดประมาณสองสามงวด เพิ่นก็เลยหยุดก่อนค่ะ บาดนี้เอฟซีเพิ่นก็ยังเกาะติดอยู่คือเก่า เพิ่นก็ยังว่าเอาเลขดับพ่อมาลงให้แหน่น้ำเชียร์ ก็ลงมาสองงวดแล้วค่ะ ตั้งแต่ 2 มกรามา แล้วก็มา 17 มกรา ก็คือว่าผ่านเด้อค่ะท่านผู้ชม ผ่านค่ะ ส่วนเลขดับบนเพิ่นก็มีคือกันเด้อค่ะท่านผู้ชม มีคือกัน มีหลายๆ คือจั่งเลขดับล่างจั่งซี้ แต่ว่าน้ำเชียร์บ่ลงค่ะ ถ้าเอฟซีอยากเห็น ไปเบิ่งนำอูนำชัยเด้อค่ะ ค่ะ <laughs> น้ำเชียร์บ่อยากลงหลายค่ะท่านผู้ชม เลขดับ พอมันพลาดมา เอฟซีก็คอมเมนต์แบบเสียสุขภาพจิตจักหน่อยค่ะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> ค่ะ เอา คันอยากได้เลขดับพ่อชลบุรี เพราะว่าเลขดับบนเด้อค่ะ ดับหลายๆ คือจั่งเลขล่างนี่ล่ะ ถ้าอยากเบิ่งให้ไปเบิ่งนำอูนำชัยเด้อค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าน้ำเชียร์ขอแต่พอเลขล่างก็พอค่ะ เลขดับค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อชลบุรีเนาะค่ะ คลิปต่อไปน้ำเชียร์จะนำเสนอเลขของแม่ศรีนวลเด้อค่ะ แม่ศรีนวล หลักสิบบนแม่ก็เข้า 7 เด้อค่ะ เลขล่างแม่เพิ่นก็เข้าสลับกันเด้อค่ะ ไปเข้าที่ใบที่แม่บ่เอาค่ะ 2332 ค่ะ สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ